โอเคครับ
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่ะ มาตามคำเรียกร้องนะครับผม ในบ้านหลังนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้ ชัดๆนะครับรีวิวให้ พี่เพื่อนๆนะครับ ได้ดูชัดๆเลยบ้านหลังนี้นะครับ มีห้องนอนห้องหนึ่งนะพี่เนาะ หนึ่งห้องนอนนะครับ แล้วอันนั้นห้องน้ำไหมครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านกลางเนาะ ส่วนห้องครัวจะอยู่ด้านข้างสุดนะครับผม แล้วความกว้างของบ้านตัวนี้เท่าประมาณเท่าไหร่ครับ กี่เมตร8 เมตรเนาะ หน้ากว้างเนาะ หน้าบ้านกว้างประมาณ8 เมตรนะครับผม แล้วทีนี้ความ ยาวเข้าไปครับ6 เมตร 6-7 เมตรประมาณนี้นะ ตอนนี้เดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะรีวิว ด้านนอก <coughs> ด้านนอกให้ดูก่อนนะครับผม จะให้ดูด้านนอกก่อนว่า ความสูงของบ้านอยู่ที่ จากพื้น ขึ้นมาประมาณสักเมตรหนึ่งเนาะ เกือบเมตรนะครับผมทรงนี้ทรงสวยนะครับเพื่อนๆให้ดู ในรอบ บ้านก่อนเนาะ ดูภายนอกก่อนนะครับ รีวิวภายนอกก่อนอันนี้ก็จะเป็นระเบียงนะครับ บ้างอยู่ระเบียงประมาณเมตร50น่าจะได้เนาะ ครับผมระเบียง อันนี้ก็คือ รอบบ้านนะครับผม เนี่ยท่านไหนสนใจนะครับผมเดี๋ยวหนุ่มเกษตรจะทิ้งเบอร์โทรให้นะครับ เบอร์โทรนะครับ อย่าลืม ดูที่ใต้คอมเมนต์นะครับพี่เพื่อนๆ เนี่ย หลังนี้ราคาเบาๆราคาไม่แพงนะครับ ซื้อจบครบทีเดียวเลยนะครับ มีห้องน้ำห้องครัวนะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะพี่เนาะ จัดส่งทั่วประเทศนะครับผม โอเค เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ บ้านผู้ใหญ่ ออด ไม้เก่า นะครับ ชื่อร้านเนาะ
ครับไม้เก่าวิทยาออด
บ้าน ผู้ใหญ่ออดไม้เก่านะครับ บริษัทตั้งอยู่ไหนครับนครสวรรค์เนาะ
อยู่นครสวรรค์ครับ
อยู่นครสวรรค์นะครับ ผมเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ผม แล้วก็หนุ่มเกษตรจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ สนใจก็ โทรหานะครับ สอบถามนะครับ สั่งทำนะครับเอารูปแบบไหนจะเอารูปแบบนี้ก็สามารถสั่งได้ นะครับ ประมาณนี้เนาะยาว 8 เมตร
ประมาณนั้น
ความลึก ยาวไป ความลึกของบ้านเนาะจากหน้าบ้านไป
น่าจะ
ถึงหลังบ้านประมาณสัก6 เมตร
หกเจ็ดเมตรเลย
6-7 เมตรประมาณนี้อ่ะไปดูด้านบน ไปดูด้านบน เอาถอดรองเท้าก่อนเนาะ ไม้เป็นไม้อะไรครับ
ไม้เก่าเนื้อแข็งครับ
ไม้เก่าเนื้อแข็ง อย่างเช่น ไม้เก่าเนื้อแข็งแล้วกันเนาะนะครับผมเพราะว่าคนดูแลนะครับเขาอาจจะ
ไม้ประดู่ไม้แดงไม้อะไร
พวกไม้ประดู่ไม้แดงประมาณนี้แหละนะครับเนื้อไม้นะครับผมเป็นไม้เก่า ให้ดู อันนี้จะเป็นห้องนอน นะครับ ห้องนอนความกว้างประมาณเท่าไหร่พี่
สามมันจะสาม
3 เมตร
3 คูณ 3หรอ
อะไรนะครับ
น่า3 คูณ 3
3 คูณ 3นะครับในห้องนอน3 คูณ 3อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง อันนี้น่าจะเป็นหน้าต่าง นะครับเป็นหน้าต่าง หน้าต่างมีเป็นบานกระจกนะครับ นี่จะไม่มืดนะ จะไม่มืดแล้วก็ดวนส่วนฝ้านะครับผม ประมาณนี้ฝ้าหลุม นี่อาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับผมไม่มีตากล้องเนาะ อันนี้ถ่ายเองลุงเกษตรถ่ายเองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเกษตรด้วยนะครับผมแล้วก็ติดตามทางช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube เกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน นะครับแฟนเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ รีวิวนะครับไม้ขุดล้อมบ้าน แล้วก็โต๊ะไม้โต๊ะทำงานแล้วก็ทั่วไปนะครับผม3 คูณ 3นะครับอันนี้ห้องนอน1ห้อง มีระเบียงที่นั่งประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม บ้านนี้น่าอยู่นะ ซื้อจบ ครบทีเดียว มีทั้งห้องน้ำมีทั้งห้องครัว มีระบบไฟ นะครับผมทำให้ มีสวิตช์ไฟติดต่อติดให้พร้อมทุกอย่าง นะครับประตูเป็นประตูเลื่อนเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าประตูเลื่อนเนี่ยประมาณนี้
แถมแอร์ให้ตวงด้วยครับ
ฮะ
แถมแอร์ให้ตวง
แถมแอร์ให้อีก1ตัว เดี๋ยวราคา เดี๋ยวค่อยมาพูดราคากัน อย่าลืมนะเพื่อนๆนะครับผมซื้อบ้านหลังนี้ไป ทาง ร้านแถมแอร์ให้อีกตัวหนึ่ง แล้วค่าขนส่งก็คือคิดตามระยะทาง
ถ้าใกล้ๆก็ส่งฟรี
ถ้าใกล้ๆก็คือประมาณเท่าไหร่ครับประมาณกี่กิโลเมตร
จังหวัดใกล้ๆอะไรเงี้ยส่งฟรี
ถ้าโซน นครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรี
ครับ ครับแถว
อ่างทองอยุธยา
ครับ
ได้ไหมครับ
ได้
ได้ส่งฟรีนะครับแต่ถ้าภาคอีสาน
ถ้าไกลๆก็ต้องมีค่าน้ำมันนิด
ภาคเหนือภาคใต้ ต้องมีค่าน้ำมันนะครับตามระยะเส้นทางนะครับผม มาดูโซนนี้ ที่ห้องน้ำเดี๋ยว
ห้องน้ำยังไม่เสร็จครับ
ห้องน้ำยังไม่เสร็จนะครับแต่หนุ่มเกษตรให้ดูคร่าวๆก่อน ประมาณนี้ห้องน้ำกว้างเท่าไหร่ครับ
ห้องน้ำ
กว้างน่าจะอยู่
สอง
2 เมตร
สองสอง
นะครับ ความกว้าง2 คูณ 2เลยนะครับผม2 เมตรนะครับ ประมาณนี้โอ้โห ทำดีนะครับเนี่ย นี่ลายไม้นะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ห้องน้ำห้องน้ำจะอยู่ด้านกลาง ข้างๆห้องนอน นะพอ มันจะสะดวกนะครับผมประมาณนี้ แล้วมาส่วนห้องครัว ห้องครัวจะอยู่ด้าน บันไดขาขึ้น ฝั่งนี้ อันนี้พี่เป็นช่างเนาะ
ครับ
พี่เป็นช่างหรือว่าพี่เป็นคนดูแล
เป็นคนดูแลเฉยครับ
เป็นคนดูแลเนาะเพราะว่าหนุ่มเกษตรมาหลายรอบแล้วนะครับพี่เพื่อนมาหลายรอบ ก็มาแค่ลงคลิปสั้นรีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็มีหลายพี่เพื่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่เพื่อนนะครับ หลายคนหลายท่านเลยนะครับ สอบถามเข้ามาว่าอยากรู้ราคาราคาเท่าไหร่นะครับ เบอร์โทรติดต่ออะไรนะครับ ผมเบอร์โทรติดต่อก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ผมลองดูที่ใต้คอมเมนต์แล้วหนุ่มเกษตรจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ แล้วก็โทรสอบถามว่าจะเอาทรงนี้ นะครับ สนใจบ้านหลังนี้มาจากช่องเกษตรใต้ฟ้าเดียวกัน แล้วก็ ส่งรายละเอียดให้ เจ้าของเขาดู ให้เจ้าของร้านดูนะครับ ผมแล้วก็ติดต่อกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นห้องครัว ด้านล่าง ใช้ได้เลยนะครับ ผม ห้องครัวลึก อยู่ประมาณสัก1 2 เมตรนะครับ ความลึกเข้าไปเดินเดินเดินจากหน้าบ้านนะเนี่ยจากหน้าบ้าน ประมาณนี้นะหนุ่มเกษตรก็ไม่ทราบรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน เนี่ยสวิตช์ไฟอะไรพร้อม ที่สำคัญก็คือแถมแอร์ให้ด้วยนี่แหละ โอ้โหคุ้มค่ามาก นะ เราไม่ต้องไปจ่ายอะไรเลยเราจ่ายทีเดียวอ้าวราคา
420,000
ฮะ
420,000
420,000 บาท หลังนี้นะครับผมหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องครัว มีระเบียงหน้าบ้าน ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจ นะครับ 420,000 บาท ประมาณนี้นะครับพี่เพื่อนหนุ่มเกษตรรีวิวให้แล้วนะครับ ผมที่ว่า มี FC พี่เพื่อนนะครับ ที่เข้ามาติดต่อติดตามนะครับ ผมว่าอยากรู้ราคานะครับ วันนี้ก็ มาเจอคนดูแลพอดีนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดให้แล้วนะครับเดี๋ยวจะดูส่วนบันไดส่วนเนื้อไม้ไม้เนื้อแข็งไม้ประดู่ไม้แดง นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยลวดลายนะครับ แล้วก็จะพาดูหน้าบ้าน เสากี่ต้นครับนี่พี่ เสาประมาณกี่ต้นครับ ลองเช็คกันหน่อย
สามห้า 10 10ต้น
เสา10ต้น บ้านหลังนี้นะครับพี่เพื่อนครับ เสา10ต้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเค เบอร์โทรติดต่อนะครับ ตามนี้ได้เลย ตามนี้ได้เลยครับผม โทรสอบถามได้นะครับผม
11 ต้น
บอกว่า บ้านน็อกดาวน์ นะครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะครับ ผมสอบถามเข้ามาได้ โอเคครับผมสวัสดีครับ